ครับ เวลา ประมาณเจ็ดโมงครับ เห็นนู่นวิบๆนี่คือ ก็ที่พักเหมือนกันนะครับอันนู้นนะครับ นี่คือสปันครับ ครับผมก็เก็บภาพมาให้ดู ท่านใดยังไม่เคยมาหรืออาจจะมาอะไรเงี้ยครับดูบรรยากาศ จะได้เตรียมตัวมากันถูกครับนะครับ ดูทะเลหมอกยามเจ็ดโมงครับ ดูครับ นี่คือสปันนะครับ สปันที่นักท่องเที่ยวทุกคน หลายๆท่านอยากจะมากัน นะครับ เราเราก็ เมืองเรามีของที่เที่ยวมากมายครับผมก็นำเสนอ เผื่อท่านใดอยากจะมานะครับเตรียมตัวกันมานะครับ แต่อากาศก็ประมาณตอนนี้อากาศอยู่ประมาณสิบเจ็ดองศานะครับ ก็เตรียมเสื้อผ้าเสื้อหนงเสื้อหนาวมากันให้ดีๆแล้วกัน นะครับ ของกินก็เตรียมขึ้นมาได้นะครับก็ซื้อขึ้นมา ท่านใดอยากจะมาเที่ยวสปันเพื่อความสนุกสนานนะครับ นะครับ อ่ะ ผมก็ทิ้ง บรรยากาศให้ชมกันนะครับ นี่คือสปันครับ เมืองในอ้อมกอดแห่งขุนเขา หลายๆท่าน ที่ ได้ยินชื่อเสียงแล้วครับคือแบบนี้ครับทำไมคนถึงแห่กันมามากมาย นะครับ อันนี้ก็เป็นบริเวณแถวบ้านบริเวณบ้านพักนะครับ เป็นบ้านพักแบบโฮมสเตย์นะครับ โฮมสเตย์นะครับ ครับผมทิ้งภาพ บ้านพักไว้ตรงนี้นะครับ บนเนินเขานะครับ ข้างล่างก็เป็นถนน นะครับ ครับ ครับ นี่คือสปันครับขอบคุณครับ